สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หมอลำทุกคณะ และ เอฟ ซี แฟนคลับช่อง ฮักสตาร์ พาม่วน ช่องที่มีแต่ข่าวสารสาระแวดวงคนดังทั้งฝั่งหมอลำอีสานบ้านเรา
กลายเป็นประเด็นร้อนต่อเนื่องในโลกโซเชียล เมื่อกรณีดราม่าโปรโมทเพลงน้องนาริตะ ยังคงไม่จบง่ายๆ หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านออกมาไลฟ์สดพูดถึงเรื่องนี้ก่อนหน้านี้ จนเกิดกระแสถกเถียงอย่างหนักในหมู่แฟนคลับและชาวเน็ต หลายคนมองว่าไม่เห็นด้วย ที่ผู้ใหญ่บ้านมองเป็นเรื่องของธุรกิจ ถ้าโปรโมทงานให้น้องนาริตะ ผลประโยชน์และแสงจะส่องไปฝั่งทางแม่ ขณะที่ชาวเน็ตอีกฝ่ายมองว่าเป็นสิทธิส่วนตัวของผู้ใหญ่บ้าน จะโปรโมทหรือไม่ก็ได้
ล่าสุดความเคลื่อนไหวยังไม่หยุด เมื่อหลายเพจดังต่างนำคลิปไลฟ์ดังกล่าวมาขยายต่อ พร้อมทั้งแชร์คลิปความคิดเห็นจากแพรวพราวที่แฟนคลับถามและเจ้าตัวมีการพูดถึงว่า
พูดเรื่องเพลง พูดเรื่องน้องอะเหรอ ฮะ พูดเรื่องน้องนาริตะเหรอ พูดเรื่องเพลงอะนะ อุ้ยตัวอะไรวะ ไม่ดูไม่อยากดูไม่อยากเห็น โฟกัสแต่สิ่งดีๆ ชีวิตเรามีอะไรทำตั้งเยอะแยะวันนี้เราก็มีงานลิเก เราจะไปทำบุญทำจิตใจให้ผ่องใส ไม่อยากดูอะไรที่มันรู้สึก แบบ ไร้สาระ ไม่มีผลอะไรกับชีวิต วันนี้เขาเดินทางไปแล้วนะ ไปเชียงคานกันละ
อ๋อ อยากไปตลาดมากเลย
เออ เคยไปปะ เชียงคานน่ะนะ เกือบได้ไปแล้วตอนนั้นว่าจะไปดูรถอะไรนะที่ซันบอกว่าจะไปดูรถอะไรนะ มาปังเออ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเราไม่ เรา เราไม่ได้สนใจเราสนใจแค่ว่าวันนี้เราทำอะไรบ้าง ตื่นมาเนี่ยภารกิจเราคืออะไรหน้าที่เราคืออะไร อ่าทำมาหากินเรามีครอบครัวมีลูกให้ต้องดูแล มีค่าใช้จ่ายที่จะต้องดูแลมีองค์กรมีลูกน้องที่เราจะต้องพาเขาขับเคลื่อน อ่าในการทำงาน เนี่ยเรามีแฟนคลับที่รักและสนับสนุนเรา เพราะฉะนั้นตอนนี้หน้าเฟซแพลก็จะมีแต่ เพจเฟซของแฟนคลับ ที่ลงแต่สิ่งที่ ดีๆดูแล้วมีพลังในการทำงานดูแล้วแบบมีผลดีต่อจิตใจ มันก็คือความสุขทุกคนหนูไม่รู้ว่า ชีวิตเราจะ ไปวันไหน อ่า อย่างเช่นเนี่ย พี่ชายของคุณซันเนี่ย สนิทกันมากแล้วก็ไปมาหาสู่กันนนนี่นั่นมาชัยนาทแกก็จะแวะมาตลอด แต่มาครั้งเนี้ยแกไม่อยู่แล้ว อยู่ดีๆแก วูบหน้ามืดตกน้ำเสียชีวิตทุกคน หนูเลยมองว่า ความสุขของคนเรามันอยู่ไหน เนี่ย เรามีความสุขได้อยู่กับครอบครัวได้ทำงาน อ่า ได้อยู่กับลูกในวันที่เรามีเวลาที่ว่างเราก็จะ มีเวลาอยู่กับลูกเต็มที่ วันไหนเรามีงานเราก็ไปทำงาน เต็มที่กับงาน เต็มที่กับคนในครอบ
ค่ะ และนี่ก็คือคำตอบที่แพรวพราวออกมาตอบคำถามชาวเน็ตหรือแฟนคลับหลาย ๆ คนที่เข้าไปคอมเมนต์สอบถามถึงเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่า
ดราม่าครั้งนี้ดูท่าว่าจะยังไม่จบง่ายๆ เพราะทั้งสองฝั่งต่างมีเหตุผลและมุมมองของตนเอง ชาวเน็ตเองก็ยังคงถกเถียงกันไม่หยุดว่า สุดท้ายแล้วเรื่องทุกอย่างจะลงเอยยังไง ท่ามกลางกระแสที่ยังคงเดือดในโลกออนไลน์ สิ่งที่หลายคนอยากเห็นที่สุดอาจไม่ใช่การโต้กลับ หรือการพาดพิง แต่คือการให้เกียรติซึ่งกันและกัน และเปิดใจพูดคุยกันด้วยเหตุผลมากกว่าความรู้สึก ขณะเดียวกันชาวเน็ตจำนวนมากต่างเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างดุเดือด บ้างเห็นใจนาริตะที่โดนกระแสโดยไม่รู้เรื่องไปด้วย บ้างก็ออกมาปกป้องผู้ใหญ่บ้าน พูดตามความจริงไม่ได้คิดร้ายกับใคร ถึงไม่โปรโมทช่วยก็ไม่ได้หมายความว่าไม่รัก ท้ายที่สุดแล้วทุกอย่างจะจบแบบไหน จะยาวไปยันลูกบวชหรือเปล่าสำหรับมหากาพย์ความขัดแย้งพ่อและแม่ในครั้งนี้ ก็คงต้องบอกว่ารอติดตามกันต่อไปค่ะทุกคน